จบนะ ว่าจะไม่เปิดเผยแล้วไหนๆมาแล้วเปิดเผยเลย
คุ้มสุดคุ้ม
โอ้
คุ้มไหมเนี่ย
โอ้เกินคุ้มเกินคำบรรยาย
โอ
หนูบอกเลย
้
เกินคุ้มแล้วหนูบอกเลย
มาเห็นให้เสียออกคิดหนักแท้เนาะบ่นี่
นี่จะเรียกมาซ้อมแล้วนี่แล้วตอนนี้ก็จะไปได้นี่
อะไร อะไร อะไรเอ้า
อ้าว
อะไรนี่ เอ้า
เลื่อนได้ด้วยไม่ใช่เรือจะมาอยู่เฉยๆจอดอยู่ลำน้ำริมน้ำน้ำแห้ง้
เอ้า โอ
นี่อะไร
เอาเทสใหม่
นี่อะไรนี่อะไร นี่อะไร
ผ้า
น้ำ
เอาก็ผ้าดิ
เนี่ยเขาก็พายไปกับน้ำเนี่ย
เอา โอ้
ไม่ธรรมดานะคะ
โอ้ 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 น้ำจิ้ม
80 บาท เรือ ไปลักเอาไทยบ้านเจ้ามากอันนี้หนูไปซื้อเอง40 บาทเหล็กนี่
โอ้ยผ่าตัดสุดก็ไม่ภาพซื้อไว้แต่10 ปีก่อนตัวนี่
ฝาที่ขอมาได้เหล็กก็ได้ฝาที่ขอมาได้นมโจ
เรือลำนี้ก็เรือลูกบ้านคอยเสือกนี่ก็เสือกมัดบังไฟพ่อใหญ่แหลม
อันนี้จักบาทก็
40 บาท
40 บาท อันนี้เด้
อันนี้80 บาท
เรือนี่ก็ลักมากกันเด้
ขโมย
หลักมาเลยเรือลูกบ้านคอยนี่
นั่นละเห็นอันเห็นอยู่บึงไหม
เหล็ก
ก็อยู่บึงแล้ว
บอกบอสขอตังค์ซื้อเหล็กหน่อยบอสว่าไงเหล็ก
เล็กก็เลยเล็กเห็ดโค้งสังกะสีข่อยตั้งแต่3 ปีก่อนนี่
บ่แม่น เล็กอันค้อนบังไฟไว้นี่แหลม
โอ้ยมันเอามาประกอบกันส่วนเนาะ
เบิร์ดเนี่ยเบิร์ดเนี่ยเบิร์ดเนี่ย เบิร์ดเนี่ยอันนี้80เป็นบออันนี้ขโมยเป็นบออันนี้เหล็กเก่าเป็นบอ
โอ
ผ้า 40 100 ซาวเหมือนเดิม
้ ลงทุนน่ะ
100 ซาว
ร่วมกันแล้ว100 เศร้านี่
ค่ะแดนเซอร์ก็100 ซาวค่ะ
อุปกรณ์ทั้งหมดทั้งมวลนี่
100 ซาวค่ะ
ปาดคือลงโตเปะ ลงทุน100 เศร้า
ค่ะ
คนที่มาประกอบฉาก คือแดนเซอร์เนี่ย
100 ซาว
100 เศร้า
ค่ะโอ้
แถม
โหมาเต็มเลยนู่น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 ขนกันมาเต็มเลยเห็นไหมล่ะ
ขนมาอะไร
นู่นน่ะขนชุดขนอะไรมาเลยแดนเซอร์มาเต็มไปหมด
ใคร ไหน
นู่น
ได้ยินแต่เสียงรถ
เจ๊ปอนู่นเจ๊ปอเขานำมาแล้วเจ๊ปอ
คือบ่เห็น ไหนเจ๊ปอ
นู่นนู่น เจ๊ปอได้
เรียกมาเนี่ย
มาเคลียร์หน่อยอัน2,700อ่ะ
โอ้ยมันคนละเรื่อง <laughs> ไม่เกี่ยวเงินเดือนยังไม่ออก ไม่ได้เกี่ยวกับ2,700 300ก็โอเคแล้ว
โดนแท้คือโดน
เงินเดือนบ่ท่านได้ออกเอา
เมื่อยเด้อนี่เบิ่งสภาพ
มาหอดก็มาจมแล้วเนาะ
จมตัว
เอา
ทำงานเนี่ย24 ชั่วโมงเลยเนี่ย
ทำงานนี่ ใส่ เอาสองคนก็ได้มื้อนี้เอาสองคน
อีหยัง อีหยังอีกบัด
อังซีซ่าอันอย่าเสียงดังให้แดนเซอร์ได้ยิน
เอาอีกแล้ว
2,700ไม่เอาแล้วขอ
เอาคนละร้อย
พูดละร้อยเป็น
อีหยังอีกบัด
200เอา
เอา
ตอนนี้เลยหิวน้ำ
มือใดก็สิมือนั่นบ่
ว่ามือเดียว
ฮะเห็นหน้านี่แม่นรถเนาะมื้อเจ้าเนาะ
เอาอย่าแดนเซอร์ได้ยิน
อยากได้ซื้อเลยคนละร้อย
ฮะ
2,700นี่คือเราไม่เอาหนูขอวันนี้200
โอ้
นี่นี่นี่ยัดตัวนี่
คือสิเอา เฮ้
เอ้ย
อ้าวพอแล้วพอแล้ว
ย อีหยัง
พอแล้ว
กระเป๋าซื้อกางเกงซื้อมานี่มัน
พอแมนสี
มันขยุบขยัว
นั่นแม่นไหม
ม่วงม่วง
มันขยุบขยัวมันขยุบขยัว
มันคือบ่ได้แปดวะ นะ
สีม่วงม่วง
คือบ่ได้แปดวะ
สีม่วงม่วง
มันคือ
ปาดคือตาดีแต่มัน
น่า
ฮะตาคือเลี้ยวเบิ่งหมอหันมองนี่แท้
สิเสียงไผว่าได้อย่ามาเสียงปอใส
โอ้ย
มาทำงานเมื่อคืนเลิก 2:30
ตื่นแต่เช้า 7 โมง
ตื่นแต่เช้ามาเคลียร์เนี่ย เห็นบอส
เอาก็ต้องทำให้มันดี
เจ้าสีม่วง
ก็เพื่อ FC แฟนคลับให้มันคุ้มกับค่าบัตรที่เขาซื้อเข้ามาชม
โอ้อันนั้นเขาคุ้มค่าอยู่แล้วรับรองรอบนี้ยังไงก็คุ้มค่าหนูบอก
ทำไม่ดีงวดหลังเขาจะมางวดหน้าเนี่ยเขาจะมาดูเราอะ
หนูยอมโดนด่านี่สองคนยอมโดนด่าถ้ารอบนี้ไม่ดี
เอาด่าก็ต้องยอม
หนูยอมโดนด่าเลยทุ่มทุนขนาดนี้ทุ่มแรงกายแรงใจตัวเองขนาดนี้
อันนี้คืออะไรนี่
บอก แล้วตอนนี้
อะไร ฟัง อะไรสองนิ้ว
200นี่ใบสีม่วงว่ากัน
สองนิ้ว
ยาตัวยาตัวกันมีทอน
มีทอนด้วยค่ะ มีทอน
โอ้
ยาตัวกันยาตัวกัน300ไม่ได้แดนเซอร์เลยกิน
เมื่อคืน 320 คน คนละ10 บาท ทอน100ก็บ่เก็บไว้100โอ้
300แยงกินอยู่
เอาของสิเอา
มันอยากกันกินอยู่
สองคน เฮ้ยควักมือกันไวๆเนาะ นาน บ่แม่น อันนี้เงินสิเอาไปให้พ่อใหญ่แหลมนี่500พอดี
โอ้ ไหนล่ะ ปอ ขอบคุณค่ะเอ้500
ขอบคุณหลายๆ
บ่แม่น อันนี้มันเป็นเงินสิให้พ่อใหญ่แหลม
เอา
เอาพุทธเทศให้ต่อเด้อ
ไม่รอด
กลับ
เอามันมีอยู่มันมีอีกอยู่เดี๋ยวสิให้อยู่สิให้อยู่
ไหนอ่ะ ไหนอ่ะ
ใช่
นี่
ใบมะม่วงคือบอใบมะม่วงบอ
ใบม่วงนั่น
ใบม่วงบอใบม่วงบอ
กูอยากมันใบ
FC จากประเทศฟินแลนด์เพิ่นส่งมาให้พ่อใหญ่แหลม500 บาท เพิ่นว่า
ใบ20
อันใหม่หรืออันเก่า
แหมเดี๋ยว
มาแล้วมาแล้ว
อย่าปากอย่าปากอย่าปาก
สีแดง
เอาของครูเอครูปอเอานี่ก็ไป สองคนซ้ำนี่ก็คุ้มแล้ว
เมื่อคืนนี้ขอ 3,000 ได้ 300ขอ 200 ได้
ให้ 300 200ได้ 100
100
พี่ค้างหนู100
ไอ้ข้างข่อยเด้อ
เอาจังสิลบออกจาก2,700เอาให้100แล้ว
เหลือ 2,600ได้จะบอกให้จะบอก
เหลือ
อย่าบอกแดนเซอร์เด้อ
นั่น
จะไปบอกแดนเซอร์
อยู่ที่คู่ที่
เอา
นั่น
อย่าปาก
นั่น
ไปไปไปห้อง
เดี๋ยวพาไป
ฮะ
โอ้ยได้เงินแล้วก็ไปอ่อนๆเนาะบ่ท่านได้ถามว่างานการทุกอย่างนี่มันเหลืออันใดเนี่ยที่สิเฮ็ดให้ ทีมงานได้ซ่อม มันเหลือไหนแน่นี่ตอนนี้ ได้เงินแล้วเดี๋ยวไปออลอดเนาะ
ตอนนี้ทางบ้านใหญ่กำลังประชุมเคลียร์เรื่อง
เรื่องอะไร
หมอลำ
สคริปต์ต่างๆใช่ไหม
มนต์รักลำเพลินศิลปินกำลังเคลียร์อยู่
โอเคแต่
อ่านบทอยู่
ทางนี้
นี่คือทำชุด
ทางนี้กำลังทำชุด
เคลียร์ชุด
เคลียร์ชุดเพราะว่าตอนเย็นจะถ่ายเป็น story ลง
ค่ะแล้วก็จะปูพื้นพรมเวทีวันนี้
เนี่ย
ตอนนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เหมือนจริง
แล้วก็จะ
ใช่ค่ะ
blocking
blocking คือแสดงสดเหมือนจริงจะให้
เอาอีกแล้ว
FC ได้ดูบางส่วน
เนี่ย
นี่ คือเด็กก็พร้อมแล้วเด็กพร้อมแต่งหน้าแล้ว
เบิร์ดเนี่ย 140 110 120
แสดงว่า 120
120 คนวันนี้เต็มเวทีแน่นอน
โอ
เพราะว่ากี้บอกไปแล้วไงถ้าที่เรา
้
blocking อ่ะแบกเรือขึ้นไป
แค่แบกเรือก็ 40แล้ว
40 คน แบกเรือขึ้นไป40คนยืนเต้นบนนี้80คน
โอ้ย คุ้ม
คุ้ม
สุดคุ้ม
โอ้เกิน
ค่ะ
บ่แม่นคุ้มหยังบ่แม่นพี่น้อง FC คุ้มเด้ ผู้ลงทุนคุ้ม120 บาท เอาโอ้ย
อะไรขโมย
ลักขโมยมา
อย่าบอกแห้งเดี๋ยวเขาจะได้ยิน
ไปลักเอาอยู่บึง
โอ้ย
อย่าไปบอกลูกบ้านเจ้าเด้อหมู่14ข่อยไปลักเอามาแต่บึง
เดี๋ยวเขาสิโทรหาข่อยเองล่ะ
กระซ่าง
ไปรถมุ่งเจ้าไป เดี๋ยวลืมไปเอื้อนพ่อใหญ่แหลมเนี่ย มาเอาเงินเนี่ย FC เอาเงินมาให้500 บาท
ถ้าเอิญซื้อ
เมื่อคืนนี้ เพิ่นโทรมาพอดีเมื่อวานไลฟ์สดผู้ใหญ่บ้านไลฟ์สด FC ก็เลย สนับสนุน ให้ ตอนอยู่กับพ่อแหลม500 บาทแล้วก็ให้ผู้ใหญ่บ้านก่อนวันเกิด
มี
ก่อนวันเกิด
ได้500
เขาเซอร์ไพรส์ผู้ใหญ่บ้านด้วย
ได้500
ใช่
ซุ่มหนูสองคนได้100เอาตั้งสี่ซะ
เอา โอ้อย่าไปเลียนแบบเรา
ฮะ
อย่าไปเลียนแบบพฤติกรรมเขา
ให้เนี่ย
เอาอีกแล้ว อะไร อะไรนี่คุย
เอาเคลียร์กันเพราะเป็นหนี้ครูอยู่ 2,600
คุย เงิน100ก็แบ่งกันผู้ ครูเอเอาไป คนละ40 บาท อีก20 บาทก็ให้อึ่งป้อไป
บ่หอดซ้ำ
โอ้ยก็ได้ ดูแลเลย
พอ
โอเค
พูด
เอา ใช่ละ โอ้มาอีเลีย ปาดกระซิบกระซาบกัน ฮัลโหล
ขอเปลี่ยนตัวนี้
ฮัลโหลสวัสดีครับ ฮัลโหล คือบ่ตอบรับแน่ว่าสอง เอาโอ้ยกันเหลียวเห็นเงินเนาะตาบ่เหลียวเบิ่งกล้องนี่ตาเหลียว
ขอเปลี่ยน
เด้อ เอา เห็นบ่นี่เมื่อคืนเว้ากันว่างได้ก็เมื่อคืนนี่กับพี่น้อง
เออ
พี่สาวจากประเทศฟินแลนด์
จาก ฟินแลนด์
เพิ่นโทรหาเจ้าอยู่ตัว คุยกันแล้วเนาะ
คุยกันแล้วคุยกันแล้วคุยกันหลาย
เพิ่นก็เลยว่ามีน้ำใจให้พ่อแหลมพ่อได้เป็นกำลังใจ
นั่นแล้ว
เป็นทุนทรัพย์500 บาท เอาขอบคุณเพิ่นจังหวะนี้
ก็เอาขอบคุณเด้อพี่ ยังก็ ที่จากฟินแลนด์
พี่สาวพี่ชบา คุณชบา
ที่สบาย
เอาอวยพรให้เพิ่นเนี่ย
หายมา500ขึ้นไป500 ล้าน
โอ้
ให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา นึกสิ่งใดก็ขอให้ได้ไหลมาเทมาเงินทองของขาวอย่าขัดอย่าจน
ปะ โอ้
อย่าเจ็บอย่าไข้สาธุสาธุสาธุสมพรปาก
โอ
ส้าธุ
เสียไปเห็นยังเงิน500 บาทนี่เดี๋ยว
นี่แล้วที่จวดจ้าเดียน
เอา นี่มาจากไหนนี่ ดีครับ ฮะ
เรียกแล้วเพิ่นนั่น
เอาเนื่องในบโลกการยังนี่
เปิดวง
เปิดวงมือแรกนี่แหละ
จุดปฐมฤกษ์
ไปเฮ็ดต่อยเนี่ยไป
เพื่อยังเพื่อเปิดวง บ่ท่านได้เปิดจังไดมาจุดก่อน
แหกแหก
โอ้
แหกตัว
ได้เงินแล้วก็อ่อนหลอดเนาะเจ้าเนาะ ฮะ
ไปเฮ็ดต่อยเนี่ยไปทีหลังไป
โอ
อันผู้นั้นก็จะว่าเฮ็ดจังไดอยู่อันผู้
้
บอด
เอาให้แล้วเด้อ500 บาทครับขอบคุณพี่สาว FC จากนะครับฟินแลนด์นะครับที่ให้กำลังใจพ่อแหลม
ไป บักนึงร่องเสียดอก
และก็ ให้กำลังใจผู้ใหญ่บ้านนะครับก่อน นะครับวันใกล้วันเกิดมื้ออื่นนี่ก็ นะครับถือว่าเป็นการเซอร์ไพรส์
เอา
นะครับขอให้ ตอบแทนพี่สาวนะครับร้อยเท่าพันเท่านะครับ ขอให้มีได้สิ่งดีๆตลอดไปนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ผู้ใหญ่บ้านสายจวดลำเพลิน Official กับคงช่วยซ้ำนี่คลิปหน้ามาพบกันไหมครับขอบคุณครับและสวัสดีครับ